ผู้เจ้าเนี่ยเคยสอนพวกสมณพราหมณ์บางเหล่าเป็นปริพาชกลัทธิอื่น ผู้เจ้าก็บอกไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะเอาเธอมาเป็นลูกศิษย์ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะให้เธอละเลิกในสิ่งที่ครูอาจารย์ของเธอบอกสอนมาแล้วมันเป็นธรรมฝ่ายกุศล ข้อประพฤติปฏิบัติประเพณีใดไม่ต้องกลัวว่าเราจะให้เธอละเลิกนะ แต่เธอเอาอันนี้ไปพิจารณาหน่อยสิ ผู้เจ้าให้ปฏิจจสุบาทไปพิจารณา เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ไล่จากอวิชชาถึง ชาติชรามรณะ ถ้าเขาเข้าใจแล้วไม่ต้องบอกให้เขาเลิกเขาเลิกเอง ทุกวันนี้คนที่ศึกษา คำพระศาสดาเนี่ยทิ้งหมดเลยโยม มันเป็นเองเราก็ไม่ได้บังคับเขานะแต่เขาเชื่อแล้วว่า สุขทุกข์หรือเหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายในชีวิตเขาไม่ได้เกิดจากใครในโลกบันดาล มิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรม4อย่าง กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น กรรมและสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นนี้ผิดหมด เกิดจากผู้อื่นเนี่ยโยมยังพอเข้าใจได้นะมันไม่ใช่ คนอื่นบันดาลหรอกกายกรรมวจีกรรมแต่กลายเป็นของเราเองผิดอีกนะเนี่ย ตรงนี้เข้าใจยากนิดหนึ่ง การที่จะเปลี่ยนทิฏฐิว่ากรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลต้องเข้าใจปฏิจจสมุปบาท ว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระแสของธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น